มาแล้วครับโอ้โหชุดเต็มว่ะ ว่าไงเจ๊ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับคนป่าบ้าเกมเช่นเคยครับวันนี้นะฮะอยู่ในเกมเอ่อ GTA V Online เหมือนเดิมครับนะฮะอันนี้เราอยู่ในเอ่อภารกิจกับเจ๊โจดี้ครับ part สองแล้วครับ จาก part ที่แล้วนะฮะเราได้ขโมยอ่าทำการไปขโมยชุดนะฮะแล้วก็ขโมยคีย์การ์ดนะฮะจากนายพัน เหลือแค่เรานะครับเข้าไปที่กองทัพอากาศนะครับไปขโมยเอ่อเขาเรียกว่า ใครบีบแตรวะอะเอาเหรอฮะเอาอาวุธหาย โอ้ทุกคนอาวุธไม่มี ต้องเข้าไปดูข้างในนะครับว่าเอ่อในกองทัพเนี่ยเขาทำอะไรกันนะครับเหมือนจะมีการวิจัยบางอย่างครับทุกคนนะฮะ เราต้องไปสืบครับเรื่องนี้นะปล่อยไว้ไม่ได้ครับ เลี้ยวออกมานี่ปึ๊บ อ่าทุกคนเราพร้อมแล้วครับรถพร้อมบีบแตรให้สัญญาณผู้คนว่าเราเตรียมตัว ถอยไปครับรถเจ้าที่ครับ อ่าโอเคเครื่องยนต์ความร้อนโอเคทุกอย่างไม่โอเคอ่ะเฮ้ยเมื่อดูไม่ เป็นไรไหมหนุ่ม sorry โอ้ขับไปได้ครับเรานะครับ ตามที่ พาเวลนะแล้วก็เจ๊บอกต้องไปที่กองทัพอากาศทุกคนครับนี่ฮะ go to Fort Zancudo โอเคครับ นี่แหละครับ ต้องไปทางเอ่อ อยู่ทางซ้ายของแมปนะฮะทุกคนขึ้นไปทางบนนะฮะกลางๆหน่อยครับโอ้ย ภารกิจนี้นะฮะถือว่าเสี่ยงภัยมากครับทุกคนโอ้โห ต้องเนียนเข้าไปฮะเราเลี้ยวซ้ายมานี่ครับนะเข้าสู่ซอยลัด ปล่อยไปน้องเออรีบอยู่คนรีบ เออรู้เรื่องเลย เนี่ยฮะ เข้ามาตามซอยเออเรียกว่าหมู่บ้านหรูนะครับ ทางแบบว่าริมเขานี่นะฮะ ซึ่งจะมีทางทะลุนะครับไปถูเออไปสู่ถนน ถนนใหญ่ฝั่งอ่ะฝั่งเรียกว่าฝั่งฝั่งทะเลฮะ ฝั่งซ้ายได้นะครับทุกคนอ๋อโทษทีเจ๊ เออเนี่ยขับขึ้นมาเรื่อยๆนี่ครับเรื่อยๆไม่ต้องรีบครับเราอ้าวเฮ้ยโอ้เจ๊รีบโอ้ย เฮ้ยเอาดิอืมเอาเหรอชนเหรออืมมาดิขูดกลับเออ รถเจ้าที่ครับเนี่ยอะไรเนี่ย เจอแต่ละเรื่องวันๆโอ้ ทดสอบสมรรถภาพรถยนต์ครับเรานะนี่รถรถที่เราเอามานะครับเป็นรถโฟร์วิวทุกคนครับสี่ล้อนะฮะดูครับดูการเข้าโค้งนะฮะนี่ครับเป็นไงฮะเข้าโค้งดีนะฮะนิ่งๆครับ ดูครับมุมมองจากคนขับโอ้โหเอาเรื่องต้องซ้ายนี่ครับเกือบเลยปัดตูด เป็นไงครับ เบรกเบิกนี่ใช้ได้ฮะล้อมีล้ออะไหล่เปลี่ยนนะตรงนี้ทุกคนโอ้โหแล้วทางเป็นทางลงเขาทุกคนครับเอาละครับนี่ขออนุญาตเร่งเครื่องนะไปครับ เฮ้ยไอ้น้องเกือบไปหนึ่งยังคุมอยู่ ไปครับเข้าโค้งข้ามสะพานมานี้สวยครับเบี่ยงซ้ายหนึ่งหลบรถเก๋งแดงหลบอีกทีหนึ่งอุ้ย กิ้ง ปาดไปตีลังกาสี่สิบแปดตลบ ลงมาเหมือนเดิมประตูยังปิดได้อยู่โอเคแล้วมาทางขวาต่อเอาเรื่อง อย่างเท่ การเลี้ยวของผมอืม ไปแล้วครับทุกคนแล้วขวาไปนี่ครับปึ๊บแล้วเจอป้ายเลยหรือเปล่าเมื่อกี้อืม อ่ะกลับมาดูหน่อยทุกคนใช่ปะถึงปะอันนี้ถึงยัง นี่นะครับฟอสซันคูโดครับถึงแล้วฮะ ซ้ายมือข้างหน้านี่เองครับเราตามป้ายไปเลยครับ นะนี่ครับออกเป็นกองทัพอากาศจริงด้วยฮะโอ้โหธงชงธงชาติครับ โอ้ยิ่งใหญ่จัดครับอันนี้ โอ้โหเป็นทางเข้าอย่างน่ากลัวเลยว่ะ สูดหายใจลึกครับทุกคน มาพร้อมแล้วผมพร้อมแล้วถ้าโดนจับได้นี่คือเราเกมมันทุกคนนะต้องเนียนไหมฮะ นิ่งไหมครับ ขับมาแบบนิ่งๆครับทุกคนครับนี่ปึ๊บ ถึงหน้าทางเข้าแล้วว่ะ จะเนียนนะวะ รถเราเนียนอยู่อะชุดเราก็เนียนผมว่าทุกคน อุ้ยเปิดล้อเลยว่ะ อุ้ย เฮ้ย thank you ครับ ว่าไงเพื่อน นี่เอ่อมาหาผู้พันอะไปก่อนนะ thank you วิรอดทุกคนเนียนเนียนว่ะเนียนนี่แล้วขับมาข้างในครับทุกคนนี้โอ้โห เฝ้าอะไรอ่ะพี่มันจะอะไรขนาดนั้นนะ ยืนเฝ้าตั้งแต่หน้าปากซอยครับทุกคน โอ้ เรื่องนี้มีเงื่อนงำครับผมว่า ต้องซุ่มทำอะไรบางอย่างแน่นอนครับ ข้างใน ไอ้ลานจอดเครื่องบินเนี่ยชัวร์ฮะนี่ครับถึงแล้วฮะ ไหนว่าทางเข้าอ่ะ เราให้เราไปจอดนะครับไปจอดจุด จุดจอดรถครับวันนี้ โอเค เรารถจอดครับเป็นเนียนฮะ ผมว่าเข้าหน่วยครับ พอดีผู้พันเรียกมา ถอยครับถอยทุกคนถอยปุ๊บจอดแล้วสวย ปั๊บ
Remember, the key is confidence.
ว่าไงเจ๊
Most of the guards at Fort Z don't even know why they're there.
ถึงละ โอเคเลยเจ๊
Show confidence, and they'll defer to you.
อ๋อเราต้องแบบว่า เนี่ยครับโชว์คีย์การ์ดให้กับ การ์ดดูนะฮะ คนเฝ้าประตูครับตรงไหนอะนี่เหรอ โอเคทุกคนเจอแล้วฮะน้าข้างหน้าเนี่ยครับน้าเฝ้าประตูเดี๋ยวผมดูดูชุดก่อนชุดเราพร้อมป่ะโอเค มานิ่งๆไว้ครับผมนิ่งไว้ครับ <coughs> สวัสดีครับน้า เอ่อพอดีผม มาเข้าประตูลับเลย อ่า ได้ข่าวว่า จะเข้าไปทำภารกิจข้างในครับ ขออนุญาตเข้าประตูด้วยครับอ๋อต้องโชว์กันเหรอ <laughs> โชว์บัตรนี่ครับน้าบัตร
All right, follow me.
โอเคครับ follow me หุ้ย
Get through there,
แล้วเปิดแบบประตูลับทุกคนดูดิ
access the elevator, and head to the hangar.
โอ้สุดยอดครับนะขอบคุณมากครับนะ ไปแล้วอยากหน้านะที หนึ่ง
I broke a lieutenant's nose in that hallway one time.
เข้าไปแล้ว เจ๊ เนียนเนียนเนียนอยู่เนียนอยู่ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เลยเนี่ยอันนี้ไม่รู้จริง นะไปครับ ตอนนี้ดูครับปืนไม่มีทุกคนนะฮะปืนปืนนี่คือเราโชว์ไม่ได้นะวันนี้โดนแน่นอนครับ เหมือนต้อง เข้าลิฟต์เหรอ นี่ไงใช้บัตรนะฮะที่เอามาจากผู้พันปั๊บ สแกนลิฟต์แล้วลงไปเลยแล้วกัน สวย ปืดมานี่เอาแล้วทุกคนครับมาแล้วฮะ
Tapped into their surveillance. We have eyes on you looking for the
โอ้ ย โอ้โห
With the D E W too.
เราต้องหาเนี่ยครับ
Stay calm.
ดี อีดับเบิลยู
Don't get seen.
อะไรไม่รู้ฮะ
You must be quiet.
ในเออเขาเรียกว่าฐานทัพใต้ดินนี้นะครับแล้วมีปืนแล้วทุกคนปืนมาแล้วฮะ อ๋อ โอ้โหแล้วดูเฝ้ากันเต็มเลยครับ อืมแล้วแบบ เป็นทางดูดิทุกคนทางยาวอ่ะ ลึกเข้าไปอีกอ่ะ เหมือนซ่อนอะไรบางอย่างนะครับไม่เป็นไร stealth ครับเราต้องแบบเนียนๆเข้าไปครับเพราะว่าถ้า alert นี่คือน่ารู้หมดนะ เราอ้อมมาทางนี้ครับหลังเครื่องบินนะทุกคนตอนนี้ นี่ปืนมาแล้วทุกคนสวย ใช้ปืนเป็นแบบว่า เก็บเสียงหน่อยครับเราใช้แค่จำเป็นทุกคนนะ อันไหนผ่านได้ผมจะผ่านนะครับเดี๋ยวหาปืนก่อน นี่อันนี้แหละธรรมดาธรรมดาอ่าแต่งมาแค่เพิ่ม magazine ครับ ตอนนี้ โอ้โหดูข้างหน้าทุกคนครับ หนึ่งตัวครับเฝ้าอยู่มีคนซ้ายมือนี่มีตัวนะครับเปิดไฟได้นะฮะ ปืนเราโอเคสวย ซ้ายมือนี่ ไหนวะไม่เห็นอยู่แล้วครับเราเนียนๆครับ เตวินเนียนเกมนี้ง่ายๆครับไปครับ ย่องมานี่ครับผ่านไฟ ไม่รู้ไงเนี้ย แล้วเนียนจัด ไปแล้วเพื่อนเจอกันนะ อ้อมเข้านี่ครับนี่เลย เราไปได้เราไปก่อนครับเราไม่ต้องยิงครับนะลดความเสี่ยงครับ ฝั่งนี้มีอะไรเปล่า อุ๊ย รอตัวนั้นเดินไปฮะ เหมือนจะ เดินเป็นเส้นตรงนะตัวนี้นะครับทุกคน ก็สามารถหลบได้ครับตัวนี้ ต่อนี่ครับมันจะมีตัวอยู่ข้างหลังครับหลังไอ้กระเบื้องเนี้ยหลังแผ่นนี้มีตัวหนึ่งฮะ ดูครับ อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นู่นเลยฮะไปได้อยู่ครับ ไปครับเราย่องเร็วเลย นี่ครับสวยครับตรงนี้อยู่ฝั่งนู้นเหรออ๋อไม่เห็นอยู่นู่นครับ ย่องมาเนียนว่ะเรา
For example, I know for a fact the Colonel loves vintage
อุ๊ย มี พี่ก็โทรศัพท์อยู่ครับตอนนี้ หนึ่งคนครับ
Just go on
ถ้าไปตรงกลางนี่เสี่ยง
buy old magazine page for a dollar, wrap it nicely.
โหเสี่ยงเห็น นะตรงตรงกลางนี่ไฟมันเยอะทุกคนเห็นไหม
Say you were cleaning your late grandmother's attic after a funeral.
ผมว่าพี่คน เนี้ย ต้องไปแล้วล่ะ
Shit like that always works.
แหมคุยโทรศัพท์ใช่ไหม เวลางาน เขาให้
Little things like this you will never, ever be deployed anywhere dangerous.
เฝ้าของมาคุย โทรศัพท์ เรารอครับรอรอให้จังหวะว่าวางสายครับทุกคนอ่าวางแล้วครับ นี่ไงปึ๊บ เงียบวะโดนตัววะ เปลี่ยนแม็ก โอเคทุกคนสวยครับยังเงียบอยู่ฮะ รอจังหวะวางนะแล้วก็เดี๋ยวเสียงมันขาดตอนไงเดี๋ยวกำลังคุยคุยอยู่แล้วเพื่อนรู้ไง อันนี้วางแล้วน่าจะเนียนอยู่ <laughs> รู้เกี่ยวไปแล้ว ฝั่งนี้ฮะเฝ้าข้างหน้าสองคนครับ ตอนนี้ไปไม่ได้ติดปะวะติด เราอ้อมหลังเครื่องบินนี่ฮะ ไปได้อยู่ ค่อยๆย่องไปครับทุกคน ต้องระวังให้ดีนะว่ามีเสียงฝีเท้านะถ้าแบบเดินธรรมดาหรือวิ่งเลยนะฮะ เสียงฝีเท้าทำให้เราเอ่อทำให้เอ่อเขาเรียกว่า ศัตรูรู้ได้นะครับ แล้วพวกนี้มันหูดีด้วย ฝั่งนี้นี่มีอยู่สองคนครับหน้ากล่อง ยืนเมาส์กันอยู่ เราไปทางซ้ายได้ไหมได้เลยสวยแล้วอ้อมมานี่ครับอ้อมมาข้างหลังนี่ครับ เนียนๆไปทุกคนนะฮะ นี่ครับ เลาะริมมานี่ครับสายเลาะ อ้อมมาฝั่งนี้ฮะสวยครับ
Sorry, I, I haven't done anything like this before, you know?
ลอด ลอดเหล็กมา คุยโทรศัพท์อีกแล้ว เจอคนคุยโทรศัพท์อะทุกคนตอนนี้นะ
No, I'm not from out of town.
แล้วเหมือนต้องไปทางนั้นหรือเปล่าวะ
I'm a soldier, you know?
ดูก่อนดูแมปด้วยนะฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นโถงอีกโถงนึงครับต้องเข้าไปข้าง ในนี่อีกนะทุกคน
No, I don't have problems finding girls.
โอ้โหยาวเลยฮะ
Cut to the chase, you know?
หนึ่งคนนี้ คนนี้จะมองไม่เห็นนะถ้าเรา ฆ่าตัวนี้นะได้อยู่ครับ
Well, that makes sense.
เคลียร์ทางครับ เพื่อความชัวร์ทุกคน เหมือนเดิมครับลองวางโอเควางแล้ว
I don't get it.
อันไหนยังยังบ่นอยู่ยังบ่นอยู่เออเมื่อยคออืมเมื่อยคอเมื่อยคอสวยครับ
Parents eat snake eggs?
เนียนอยู่ครับทุกคน โอเคฮะ ไปทุกคน เข้านี่เลย ทางยาวนี่เป็นทางยาวนะที่เห็นในแบบเมื่อกี้ โอ้โหมันทำอะไรกันไม่ได้เนี่ยดูดิ เหมือนทางมันลับมากโปรเจกต์นี้คือแบบว่า แอบซุ่มทำอะไรอยู่สักอย่างครับไอ้หน่วยนี้ เอฟ ไอ บี นะ ตัวหนึ่งมาครับตรงนู้นเดินมาครับรอให้ตัวนี้เขา หันไปก่อนครับ ใจนิ่งทุกคนครับตอนนี้ยังไม่ alert เอาอะเอาเรื่องวะ ถึงก็ดูก่อนโอเคจะรอดทุกคนแล้วนี่ไปครับ ย่องมานี่ครับ แล้วก็ประตูนี้มีแต่ประตูเข้าครับอุ๊ย แล้วเจอ machine gun minigun เอาเรื่อง ได้ไปแล้วปืนหมุนทุกคนปืนคนเหล็ก ออกมานี่ฮะ เหมือนจะต้อง จัดการตัวนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมว่าเราแอบตรงนี้ครับได้ครับแล้วพอเขาเดินผ่านไปป่ะเราก็ย่องผ่านไปเลยย่องผ่านหลังอะเนียนๆอะได้อยู่ผมว่านะ รอครับรอครับ เฮ้ยไม่มามาไม่ถึงนี่เหรอ โอ้ พี่ ไปครับเราไปครับ เก็บดีกว่าครับงั้น นึกว่าจะมาถึงนี่โอเคสวยครับทุกคน เคลียร์เลยนี่เคลียร์เลยครับ มาไม่ถึงไง ผมนึกว่าเขาจะเดินเลยไปเมื่อกี้ไม่เลยอะดิโอ้ประตูนี้เข้าได้ปะไม่ได้ครับล็อกไว้ครับ โอ้ยดูดิทุกคนทางมันลึกมากครับ โอ้โหวิจัยอยู่เนี่ย ไอ้พวกนี้ เราย่องมาเนียนตรงนี้ทุกคนนะ โอ้โหนี่ข้างหน้านี่คืออะไรอะ รถเหรอ เหมือนเป็นห้องห้องโถงใหญ่ๆครับนี้ปิดกั้นไปไม่ได้ครับติด ขอส่องดูก่อน โอ้โห เป็นโรงอะไรไม่รู้ฮะเหมือนจะเป็นห้องกว้างทุกคนตรงนี้ ดูขวาด้วยนะขวาไม่มีครับโอเคขวาโล่งนะ ซ้ายอะ ซ้ายมีเปล่าอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเห็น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 อุ้ย เสื้อทุกคนนั่นไงไอหมอนี่ยืน ยืนใส่หน้ากากชุดแน่นตัวนี้ฮะนี่ยิงก่อนเลยครับ จัดการหนึ่งครับ ขวาไม่น่ามีนะโอเคเฮ้ยแล้วคนเดินมาชิบหายเห็นศพปะวะ จัดการเลยครับเรา อืมโอ้ยยิงวืด งานงอกแล้วอืมอะไรครับทุกคนงานหยาบอันนี้เปลี่ยนปืนบู แม่งเอ้ยทุกคนอยู่นู่นอีกตัวครับ นั่นตัวอะไรอ่ะโอ้ยชุดแน่นทุก
Just focus on finding that scarab.
คนอืม มันยิงปืนหมุนมีคนเดียวปืนหมุนอะได้อะเดี๋ยวนี่ปืนหมุนอะได้เพิ่งได้มาเหมือนกันปืนหมุนอะมาเดี๋ยว แมชชีนกัน พร้อมรัว มาเดี๋ยวสู้อะเดี๋ยวครับอะเดี๋ยวครับมาเดี๋ยวครับสู้กันเกือบตายเมื่อกี้ เติมเลือดก่อนทุกคนเติมกระสุนเฮ้ยเติมเกาะเรียบร้อยโอเคสวยอะอันนี้ เรียบร้อยครับเหมือนตัวนี้แน่นมากชุดแน่นครับยิง machine gun เมื่อกี้โอ้โหนี่อะไรอะรหัส กรอกตรงๆมาก่อนอะอ่ะถูกตัวเดียว A อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เอ่อ F อ่า L N แฟงแล้วกันอะถูกเอาสวยครับผม <laughs> มั่วไปเรื่อยเนี่ยอันนี้ฮะ โอเคฮะเปิดประตูไหนความลับอ๋อนี่ทุกคนเจอแล้วฮะ
There's the scarab.
ว้า ว
The key will override it and give you full control.
โอ้โหเป็นรถถังเล็กครับ อย่างเฟี้ยว ครับใช้คีย์เปิดเครื่องครับนี้โหลด Overriding เอาว่ะ โหลดโปรแกรมครับโหลด engine ครับดูโอ้โหดูในในเครื่องในข้างในทุกคนสวยมากครับ โอเคเพื่อนพร้อมแล้วสตาร์ทเครื่องกันละ แล้วอย่างแรงไปแล้วครับขึ้นเนินนี่ออกอันนี้ยิงปืนกลได้โอเค
Emit a
ปืนเลเซอร์ด้วยทุกคนเอาเรื่องว่ะนี่ดูดิ
the army keep their distance.
โอเคเจ๊กำลังไปแล้ว ออกจากที่นี่ครับหลบหนีจากที่นี่แล้วมีอะไร นี่ไงโอ้กด L กด L ปุ่มนะครับระเบิดได้โอ้โห เอาเรื่องครับ ไปแล้วครับระเบิดรอบตัว เหมือนกระจายระเบิดอะตุ้มระเบิดผลักออกอะโอ้โห เอามาขับเองได้ไหมเนี่ยเก็บไว้ได้ไหม <laughs> โอ้น่าไว้ขับเล่นทุกคนเนี่ยฮาดิไปแล้วทุกคนตอนนี้เราออกไปแล้วครับจากฐานทัพลับนะอันนี้อะไรไรหนุ่มระเบิดอะไรระเบิดออกมันใกล้ๆมากเลยครับรัศมีมันใกล้ตัวที่เดียวนะระเบิด นะของรถถังคันนี้นะโอ้โห เดี๋ยวลองประสิทธิภาพครับนะดูเบรกเบรกแล้วนี่ไงปื้มเลยระเบิดใส่ เอาเรื่องเป็นไงทุกคน สกัดได้ครับสกัดกั้นนิดนึงนะครับ อ่าลองอีกทีดิ ตามยิงแล้วนะยิงไม่เข้าหรอกไอ้หนุ่มข้างหลังมันมีนั่นไงครับนี่ระเบิดซ้ำอะไรนี่เป็นไง ได้ก็เสียหลักทุกคนนะอันนี้ผมว่านะครับ เอาไว้หนีครับระเบิดนี้นะทำลายล้างมันก็เดียวไหลครับ ไปดีกว่าครับ ขึ้นเขาไม่ได้จ้าดูทดสอบรถครับโอ้โห ยางนี่กับล้อรถถังครับดีมากครับหรือปีนป่ายสบายครับทุกคนโอ้โหปีนเขาหนีครับเรานี้ขออนุญาตขึ้นมานี่ครับสูงสุดเลยแล้วกันเออโอ้โหวิวดีจัด ไปทุกคนครับเราต้องลงไปที่นู่นครับ ไปส่งรถนะให้กับลูกค้านะครับ คุณลูกค้าคันนี้เอาไปทำอะไรเนี่ยลงเขาไปนี่ครับโอ้ไปมองเอาเรื่อง เหิน มาแล้วครับตอนนี้ลงมานี่เบรกนิดนึงครับเดี๋ยวตกน้ำตึ๊บยังได้อยู่ เป็นไงโอ้โห ดีมากครับรถถังคันนี้ มานี่ครับเรานะต้องลงไปข้างล่างนี่ครับเราลุยเลยครับ ลงดิ่งมานี่ครับ โอ้ my god เออ ยังอยู่ไง ลุยน้ำได้เหรอวะน่าจะได้อยู่ครับนี่ครับรถถังต้องลุยได้ดิเออโห สมรรถภาพดีมากครับทุกคนดูฮะ ไต่พวกหินเหินนี่คือแบบสบายครับไม่ติดครับดูครับดูตามแบบลำธารลำธารครับได้หมดนะทุกคนโอ้โหเอาเรื่องว่ะ ดูครับไต่แบบพวกหินเหินนี่คือสบายครับ ยังสุด มาครับออกมาจากเขาแล้วนะเราตรงมานี่ครับแล้วมันเกิดเหมือนจะเกิดข้างหลังครับไปพวกนี้ ข้ามสะพานมานี่ครับอีกไม่กี่ไมล์ข้างหน้าถึงแล้วทุกคนขอเบรกก่อน ไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้วตามอยู่นั่นน่ะอืมเป็นไงล่ะไอ้หนุ่มคว่ำไปเลย โค้งขวาครับ ดิฟเอาเลยครับสวยข้างหน้าเนี่ยไม่กี่ไมล์เอาแล้วมันเกิดข้างหน้าเลยมาดิครับเกิดข้างหน้านี่ระเบิดใส่ดิ ไปครับยิงสองไปครับโดนด้วยสวยไปน้องไอ้หนุ่มเจอกันครับ อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับเป้าหมายนะฮะอีกแค่ประมาณไม่กี่ไมล์ครับไม่ถึงไมล์ครับนะฮะแปดร้อยกิโลเฮ้ยไม่ใช่แปดร้อยเมตรข้างหน้าครับถึงแล้วครับตอนนี้ทุกคน เราเลี้ยวมาดีครับแปดร้อยกิโลไกลเกินโอ้ ส่งให้กับคุณลูกค้านะครับตอนนี้เราตรงไปเรื่อยครับอ้าวชนขอโทษครับนี่ระเบิดทิ้งเลยขวาโอ้โหกระจาย เออดีแล้วผมว่าเอาเคลียร์แบบเคลียร์ทางได้นะครับนะ อ้าวถอยไปอืชนครับขอโทษครับเน้นๆเมื่อกี้อ้าวคันนี้ตามอีกเหรอเนี่ยโอ้โหยังตามอยู่อีกเหรอโอ้โหไอ้พวกนี้มันตามไม่เลิกทุกคนดูดูมันดูมันระเบิดซ้ำอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไงกิ้งไปเดี๋ยวโอ้โหแล้วเปิดประตูไปยิงได้อีก เกินเอาแซงเอาไปไหนละไอ้น้อง โอ้จะมาส่งคุณลูกค้าด้วยกันเหรอนี่ระเบิดซ้ำเลยอืมระเบิดเสร็จแล้วก็นี่ส่งตามไปแล้วแหละ เอาไปเลยครับนี่ครับรถผมเอาศัตรูไว้ด้วยครับเชิญครับเอากุญแจไปเลยครับฝาก ขับไปต่อเลยนะเออไปละ โอ้ฮา จะรู้อะขับมาส่งใครไม่รู้ครับ unlock ชุดอะไรไม่รู้ครับอันนี้เอาไซส์ครับ unlock ชุดนะฮะนี่เป็นชุดเมื่อกี้แหละครับ โอ้เรียบร้อยครับผ่านทุกคนโอ้โห ไฟล์ complete ครับแล้วได้มา สามแสนหนึ่ง โอ้ my และคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคนป่าบ้าเกมจากทุกคนวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วจ้า
Shake it, shake it. Shake it, shake it.